มาดูอีกหนึ่งอุปกรณ์ติดตัวที่ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งอวัยวะสำหรับช่วงหน้าฝนนี้ก็คือเรื่องของร่มค่ะคุณผู้ชม หน้าฝนนี้แน่นอนใครๆก็ต้องอยากมีร่ม แต่อีกหนึ่งปัญหาที่เจอกันบ่อย ดิฉันก็เคยเจอค่ะทำร่มหายบ้างลืมเอามาบ้าง
อ่า
อันนี้ก็ถือว่าเป็นปัญหาสำหรับช่วงหน้าฝนเพราะถ้าไม่มีร่มแล้วโอ้โหออกจากตึกไม่ได้เลยนะคะ ในวันนี้ค่ะเราหยิบยกอีกหนึ่งนวัตกรรมที่ได้มีการทำขึ้นมาก็คือร่มเนี่ยใครๆก็ลืมต่อไปไม่ต้องลืมแล้ว เพราะร่มตัวนี้มีแอปพลิเคชันติดตามอ่าเมื่อก่อนเคยเป็นอาจารย์เคยได้ยินไหมคะแบบว่า เอ้ยลืมลืมกุญแจบ้านลืมนู่นลืมนี่หลายคนก็บอกก็โทรตามสิก็กดหาสิตอนนี้มีแล้วนะคะคุณผู้ชม
สำหรับร่มเนาะ
ใช่ค่ะก็คือในร่มนี่แหละมีชื่อว่า Kisha Umbrella ค่ะคุณผู้ชมเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมที่เขาเนี่ยมีการหยิบยกนะคะทำให้ร่มเนี่ยมีระบบที่เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้ผ่านบลูทูธค่ะไม่ว่าจะเป็นทั้ง iOS แล้วก็ Android สามารถเชื่อมต่อไปยังโทรศัพท์ของคุณได้เลย สมมุติว่าคุณเนี่ยจะออกจากบ้านนะคะแอปพลิเคชันนี้ถ้าเรามีการเปิดอยู่ มันจะแจ้งเตือนเลยว่าเฮ้ยตอนนี้ร่มเนี่ยอยู่ห่างจากตัวคุณแล้วนะ แสดงว่าคุณอาจจะลืมเอาร่มไป นี่จะมีการแจ้งเตือนแบบนี้เลยนะคะ แล้วที่สำคัญนอกเหนือจากแอปพลิเคชันนี้จะแจ้งเตือนเรื่องของการลืมแล้วเนี่ยยังสามารถแจ้งเตือนเรื่องของสภาพอากาศได้ด้วย ยกตัวอย่างเช่น วันนี้เนี่ยเราจะออกจากบ้านในช่วงเช้า อาจจะมีเด้งขึ้นมาแล้วว่าเฮ้ยวันนี้อากาศมีความเสี่ยงที่จะฝนตก อย่าลืมฉันนะอะไรประมาณนี้นะคะ
อืม
ซึ่งนวัตกรรมนี้เรียกได้ว่าก็เป็นที่สนอกสนใจของหลาย ๆ เมืองค่ะที่มีการฝนตกบ่อย ๆ นะคะเขาก็เลยมีการผลิตขึ้นมาราคาตั้งตอนนี้เนี่ยนะคะอยู่ที่คันละ หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าบาท ซึ่งก็ถือว่าเป็นราคาที่ไม่ได้แพงจนเกินไปหลาย ๆคนที่ลืมร่มบ่อย
อืม
ๆ อาจจะสนใจซื้อมาในช่วงหน้าฝนนี้ อาจารย์ว่านวัตกรรมนี้เป็นยังไงบ้างคะ
จริงๆก็น่าสนใจครับ จริงๆก็จะมีเรียกว่า Hash Technology ที่มีการใช้เอาพวก
ค่ะ
ไอ โอ ที ไปต่อกับร่มแล้วก็ต่อกับแอปพลิเคชัน
อืม
ก็หลายๆเจ้าที่เขาเริ่มทำสตาร์ทอัพในลักษณะนี้ก็มีแต่ความน่าสนใจมันก็อยู่ตรง
ค่ะ
ส่วนที่เราบอกว่าอาจจะไม่ใช่ทุกวันที่เราต้องการร่ม
อืม
คือถ้ามันลิงก์กับตัวแอปแล้วมันบอกว่าวันนี้โอกาสฝนตกนะ มันก็เตือนขึ้นมาว่าอย่าลืมถือร่มไป
อา ใช่ ค่ะ
บางวันจริงเราก็ไม่ได้อยากถือร่มไป เพราะว่าเราก็ไม่มั่นใจว่าฝนจะตกหรือเปล่า
อืม
ถ้ามีแอปพลิเคชันพวกนี้เป็นคนคอยเหมือนชี้นำวันนี้ฝนไม่ตกนะไม่ต้องถือไปละวันนี้ฝนจะตกแล้วนะเอาติดตัวไปด้วยมันก็น่าจะดีครับ
ค่ะ อืมค่ะ
แต่ว่านั่นแหละครับมันเป็นเทคโนโลยีที่มันผสมผสานหลายอย่างจะมีทั้งแอปพลิเคชันมีทั้งตัว ไอ โอ ที แต่ว่าที่สำคัญก็อาจจะมีกังวลนิดนึงร่มมันจะอดทนแค่ไหน
ค่ะ อา
เพราะว่าร่มที่แบบสมมติที่ผมเคยซื้อนะอันหนึ่งที่มันอดทนหน่อยก็ประมาณพันกว่าบาท
อืม
ก็แบบใช้ได้นานๆหน่อย
เรื่องโครงสร้างใช่ไหมคะอื
ขนาดเบา <coughs> พกไปไหนมาไหนได้แต่ในราคา
ค่ะ
สองพัน มีฟีเจอร์ฟังก์ชันเต็มเลย ไม่รู้ว่ามันใช้ได้กี่ที
เขาเคลมมาค่ะอาจารย์เขาบอกว่าวัสดุโครงสร้างร่มเนี่ยนะคะ
ครับ
มีกลไกสามารถกางแล้วก็หุบแบบที่สมมติว่าลมมาแรงๆเราอาจจะเคยเจอว่าร่มมันกลับ
พับ
อ่
ด้านใช่
อี
า
แต่อันนี้กลับได้ไม่พัง นี่เขาบอกว่าสามารถกลับมาเป็นทรงเดิมได้นะคะ แล้วก็ผลิตด้วยโพลียูรีเทนค่ะ เขาบอกว่าสามารถทนแล้วก็ป้องกันการสึกกร่อนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเคลมว่าซื้อไปครั้งเดียวเนี่ยใช้ได้หลายๆปีเลยอืมแสดงว่าตอบโจทย์เราเหมือนกันใช่ไหมคะ
อืม
ไม่ถ้าถ้าจะมองให้คุ้มค่ามันไม่น่าจะกันฝนอย่างเดียวกันพวกแบบ
อืม
ยู วี หรืออะไรเงี้ย
อ
อ๋อ
เออ
เป็นืวัสดุ
ม
ได้มันก็จะแบบ
สะท้อนแสงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่เดี๋ยวนี้คนก็คือไม่ไม่ต้องฝนตกคนก็ก็กางร่มเหมือนกันเพราะว่าแดด
อ่าใช่ จริงๆเหมาะกับเมืองไทยเราเนาะ
ใช่
แบบกัน
อืม
คือถ้าถ้าเอามาเมืองไทยถ้ากัน
ยู วี
ยู วี กันฝนด้วยแล้วโครงสร้างไม่พังเพราะว่าบางทีเราถือถือไปลมแรงอย่างที่บอก
อ่า
ใช
เคยเจอเลยตี่พับกลับเปียกเลยอะไรเงี้ย
<laughs> ถูกต้องค่ะอืมน่าสนใจ
เอออันเนี้ยคุ้มแต่ว่าไม่รู้ว่าแบบในเรื่องของมันจะต้องแบบชาร์จแบตหรืออะไรป่ะจ๊ะ
น่าจะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น
อืม
ใช่ไหม
เรื่องของตัวชาร์จแบตใช่
ค่ะ
อืม
แล้วนอกเหนือจากร่มล่ะคะอาจารย์ คิดว่าน่าจะไปทำต่อยอดกับสิ่งอื่นๆในการแบบว่าป้องกันการลืมอย่างนี้ได้อีกไหมคะ
จริงๆทุกอย่างมันจะมาจบตรงตัวโทรศัพท์มือถือเราเนี่ยแหละครับไม่ว่าจะเป็น
อืม
iOS หรือ Android เพราะว่าทุกอย่างมันก็จะเชื่อมกันหมด ยิ่งเราขยับไปสู่ยุคที่มันเป็น Internet of Things
อืม
มันจะไม่ใช่แค่เรื่องของร่มแล้วครับ อีกหน่อยมันก็จะเตือนเสื้อเราด้วย
ค่ะ
อืม
อืม
วันนี้สมมุติเราเดินออกไปอากาศร้อนจัง
อืม
เลือกเสื้อผิดหรือเปล่า
อืม
อืม
หรือบางครั้งเสื้อก็จะมีนาโนเทคโนโลยีที่มันช่วยปรับให้รับลมได้ดีขึ้น
อ่า
เพราะนั้นมันจะเป็นยุคหนึ่งที่เชื่อมโยงในเรื่องของตัวการเอ่อเปิดโอกาสแล้วกัน ให้กับผู้ที่ใช้อุปกรณ์ทุกอย่าง
อืม
สามารถที่จะเลือกให้ตัวเองเนี่ยสะดวกสบายหรือรู้สึกดีกับสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไป เพราะฉะนั้นแนวโน้มก็จะไปในทิศทางนี้ครับ
อืมดี
น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะคะ
อย่าลืมติดตามชมรายการ NIA Live Update ทุกวันที่ สิบห้า ของเดือนเวลา หนึ่งทุ่มนะครับ
ดูจบแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง NIAChannel ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารดีๆเกี่ยวกับนวัตกรรมค่ะ กดเลย